ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านไปนะคะ มีคู่รักอลังการอลังกิ้วคู่ไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็มีความพิเศษยังไงในงานของพวกเขา
โหแต่คู่แรกที่เรียกว่าแบบ จัดเต็มจริงๆคู่นี้คุ้มค่าการรอคอย
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือคู่ของคุณชาคริตคุณวุ้นเส้นนั่นเองนะคะสำหรับคู่แรกต้องบอกว่ามันเก๋มาตั้งแต่เรื่องของอะไรเรื่องการ์ด
ค่ะ อืม
การ์ดก็เก๋ Presentation ในงานก็เก๋
อ๋อเห็นแล้ว
มี2 Presentation ดูอย่างดูทั้งสองอันเลย
เราได้ดูอันที่แบบอยู่ในน้ำอ่ะ
อันที่อยู่ในน้ำเนี่ยยังแบบ ก็ไม่ใช่มันคนธรรมดาทำไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
อ่ะฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าอันที่เราไม่คิดว่าจะมีคืออันที่เป็นรูปเด็กๆอ่ะ
เฮ้ยอยากดู
แล้วคิดว่าเราคิดว่าคู่นี้ไม่น่าทำเหมือนธรรมดาเหมือนคนอื่นเขาแต่กลับมี
อ่ะฮะ โอ้ยจริงเหรอ
แล้ววุ้นเส้นก็น่ารักตั้งแต่เด็ก
เหรอเหรอ
ส่วนชาคริตเนี่ยเขาจะแนวแนวเป็นผู้ชายแนวแนวคนหนึ่ง
อ๋อเหรอเหรอ
อ๋อแล้วก็เหมือนรูปเขาตั้งแต่แบบพัฒนาการเข้ามาในวงการแล้วมาเจอกันมาแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีลองไปหาดูนะ
โอ้ยดีจังเลยดีจังเลย
เราว่ามันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืมใช่ใช่น่าจะลิงก์กันได
น่าจะมีนะคะ
้
แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับการแต่งงานของคนทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
ก็มีวันเสาร์ที่ 21 เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็มีการขอเรียกว่าเป็นประเพณีตั้งแต่ตอนเช้ามีกั้นขันมงขันหมาก มีการกั้นประตูเงินประตูทอง ต้องบอกว่าประตูเงินประตูทองที่นี่เยอะมาก งานนี้เยอะมากเพราะเพื่อนๆของฝ่ายเจ้าสาวนี่เยอะมาก
แต่ก็ต้องเข้าใจอะค่ะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยก็รวยทั้งคู่ <laughs> ก็สามารถทำได้แล้วแต่เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวก็รวยกันทุกคนเลย
ใช่ไหม ใช่ไหมก็อย่างเจนนี่นะนานาพอลล่าแอนอลิชา
<laughs> อ่า
เมพิชนาธแป้งออนจิลาเจนสุดา พิตต้าดูสิกี่คนเข้าไปแล้วกี่ประตูเข้าไปแล้วอ่ะ
ใช่
ส่วนแหวนนะคะแหวนเนี่ยที่ฝ่ายชายมอบให้ฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะเป็นแหวนเพชรประดับด้วยไพลิน
โห
ออกแนวสีน้ำเงินน้ำเงินเหมือนกับ
กี่กะรัตกี่กะรัต
อันนี้ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะว่ากี่กะรัต อ๋อ 3 กะรัต3กะรัต
สามกะรัต หูใหญ่มากเลยนะสามกะรัตเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
3 กะรัต แล้วจริงๆเหมือนคู่นี้เขาชอบสีน้ำเงินยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าที่การ์ดของเขาก็เป็นการ์ดสีน้ำเงินแนววินเทจวินเทจ
อื
อ๋อ มันอลังการตั้งแต่การ์ดออกมาแล้วดูเค้กสิ
ม ชอบอ่ะแล้วแบบงานนี้เป็นงานที่แบบดูพร้อมดูเป๊ะมากเพราะว่าแม้แต่เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยก็ยังต้องมีธีมเสื้อผ้า
ใช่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 
โหยดู grand มากดูเหมือนกับเป็นอีเวนต์ grand grand หนึ่งอีเวนต์จริง
ใช่ แล้วเพื่อนเจ้าสาวแต่ละคนนะสวยเสียแม้จะแบบมีลูกแล้วอย่างคุณพอลล่า
ๆโอ้จริงจริงจริงเดี๋ยวนะตอนนี้ต้องมานั่งไล่แล้วว่าแก๊งนี้ในยตอนนี้เหลือกี่คน
นะ
ยังเหลือ
เนี่ยเหลือเจนนี่แป้ง
เจนนี่เมพิชชนาธิ์แป้งออนจิราเออก็ยังเหลืออยู่หลายคนนะ
แอนอลิชาปลายปีนี้
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นะแล้วก็ แน่นอนว่าในงานนี้เนี่ยก็จะมีอะไรนะ มีเป้ยปานวาดพาแฟนมาเปิดตัวด้วย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีอัปเดตเป้ยปานวาด
โอเค
นิดนึงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพการถ่ายบ่งภายในแบบพรีเวดดิ้งที่เรามาฝากกันนี่ทั้งคู่ เขาบอกว่าในงานนะคะทั้งคู่เนี่ยธีมการจัดงานแต่งงานของเขาเนี่ยคือ Secret Garden ค่ะ มีการประดับประดาไปด้วยดอกไม้และแสงเทียนระยิบระยับนะคะ
อื ม
ส่วนของชำร่วยเนี่ยเป็น Cookbook Love Ingredient ค่ะและ Diary Note Card นะคะ
โอ้น่ารั ก
เขาบอกว่ามันจะเป็นลูกอมที่ทำที่เซ็นทรัลเวิลด์อะที่มันจะผสม
อ๋อไอดูเหรอที่แบบว่าแบบทำหมุนหมุนปั้นปั้นกันสดๆตรงนั้นใช่ป่ะ
ใช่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  ชานี่ไงชาคริตวุ้นเส้นเขาไปลงมือทำด้วยเหมือนกัน
อ๋อ เหรอเราเก่งจัง
คือเขาเหมือนกับว่าอยากจะมีส่วนร่วมในทุกๆอย่างที่เขาแบบจัดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เก๋จังเลย เก๋จังเลยแล้วก็ดูเข้าคอนเซ็ปต์เพราะว่าพี่คริสเนี่ยทำครัวแล้วแต่คิดอยู่แล้ว
ใช
ดูเป็นแน่ วแบบว่าพ่อครัวสุดชิคอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเออ
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนหลังจากงานเขาก็มี after party กันมันสุดเหวี่ยง ก็ต้องบอกว่าชุดของเจ้าสาวงานนี้นะ ไม่เหมือนงานอื่นชุดจะบานเป็นฟูๆอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช
ชุดขอ่ง วุ้นเส้นสั้นๆแล้วก็ข้างหลังก็ยาวเป็นหางปลาลงไป
ใช่ดูสวยดูเข้ากับเขาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนพี่วุ้นเส้นน่ะเรามีความรู้สึกว่าต้องโชว์ขาเยอะ
ใช่คือเหมือน รู้ว่าเขาเป็นคนตัวเล็ก
ๆใช่เป็นคนตัวเล็ก
และถ้าเกิดว่าเขาจะยิ่งใส่ปิดเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งดูทำให้เขาตัน
มันจะยิ่งแบบ สั้นไปใช่
เขาก็เลยต้องเปิดช่วงขาให้เห็นช่วงขาเรียวยาว
ให้ดูโปร่งแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าจะตัดสั้นชับไปเลยเนี่ยมันก็จะดูไม่ใช่เจ้าสาวมันก็จะดูกลายเป็นแบบว่าเซเลบริตี้ออกงาน
อ่า ใช่แล้ว
ก็เลยจะต้องลากหางให้ยาวเพื่อให้เห็นว่าฉันยังเป็นเจ้าสาวของงานนี้อยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราดูแบบสวยเป๊ะมาก
สวยแล้ววุ้นเส้นราศีจับมากรู้สึกว่าเฮ้ย ดูแบบ สวยแบบผ่องมากเลยเนอะ
โอ้ว่ามาจากกระผ่องมาพักหนึ่งแล้วนะ
อา
ผ่องมาแบบตั้ง่แต่รู้ว่าประกาศนะก็รู้สึกอุ้ยผ่องขึ้นผ่องขึ้นผ่องขึ้นทุกวัน
ใช่ค่ะ และในงานนะคะ
ค่ะ
ทางวุ้นเส้นเอ้ยทางคุณแม่ของคุณคริสเนี่ยนี่ชุดนี้อ่ะคุณแม่ของคุณคริสเนี่ยมอบแหวนโบราณพร้อมต่างหูโบราณของแบบประจำตระกูล
นี่ไงนี่ไงชุดเจ้าสาว โอ้โห
มอบให้วุ้นเส้นเป็นการรับขวัญลูกสะใภ้ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของคุณวุ้นเส้น ก็มอบโฉนดที่ดินทองนะคะ
ฮ่า ฮ่าฮ่า
และเครื่องเพชรนะคะ ให้กับคุณชาคริตเพื่อรับขวัญลูกเขย
โอ้แม่เจ้าตายแล้วคู่นี้
เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ เขาบอกว่าหลังจากนี้นะคะทั้งคู่ก็วางแผนจะไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันที่ฝรั่งเศสในช่วงกลางพฤษภาคมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าหลังแต่งงาน 3 วันเป็นวันที่ครบรอบ 1 ปีที่คบกัน
อืมเออจริงๆนะพอนึกไปนึกมาสองคนนี้คบกันเร็วนะ ไม่ได้ถือว่านะคือถ้าเทียบกับคู่อื่นที่แบบก่อนจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกไงว่าคนเราเนี่ยมันมาณจุดหนึ่งอะบางทีไม่ต้องใช้เวลา
เร็ว ใช่ อืม
เนาะมันคือถ้ามันใช่มันก็คือใช่แล้วคู่เนี้ยเราก็มีความรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยดูสไตล์เขาดูสไตล์เขาอะมันใช่
คือ
มันใช
ต้องไปดูอัน่นี้ใน presentation นี่แหละงานแต่งงานที่เป็นรูปเด็กๆของเขาอะ คนตัดต่อครัวแล้วแต่คริส เอาภาพความหวานที่เขาเคยแบบจีบจีบกันน่ะ
เออสมัยนู้น
มาออกแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยทั้งคู่อะจีบผ่านรายการจริง ๆ แล้วเขาก็มีพัฒนาการเรื่อยๆจริง ๆเออ
อ่า